กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคย วันนี้ครูหวานจะพาทุกท่านมาเทรดด้วยเงินทุน 3,000 บาทนะคะ แล้วก็คาดหวังกำไรอยู่ที่ประมาณ 100% นะ ครูหวานต้องบอกก่อนนะคะว่าครูหวานเนี่ยแบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาเทรดนะ ไม่ใช่ทุนทั้งหมดนะคะ ดังนั้นการเทรดครั้งนี้เป็นการเทรดที่มีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะคะ ไม่แนะนำให้มือใหม่ทำตามนะ คุณจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ประสบการณ์ แล้วก็มีการบริหารจัดการเงินที่ดีก่อนนะคะ ถึงจะเทรดแบบนี้ได้นะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคการเข้าออเดอร์นั่นเองนะ ไปดูกันเลย มาดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ มีทุน 3,000 บาทนะ ครูหวานหาร 2 นะคะ ถ้า loss 2 ไม้ติดก็ stop loss ไปนะ ตรงนี้ครูหวานเปิดออเดอร์ buy ที่ 2 นาทีนะคะ เป็นการ buy บริเวณที่เป็นแนวรับนะคะ แล้วก็ถ้าดูตัว stochastic เนี่ยอยู่ในโซนด้านล่างแล้วนะ อันนี้มีโอกาสนะคะที่จะมีแรงซื้อเนี่ยผลักดันราคาขึ้นไปนั่นเอง ต้องลุ้นให้ break นะคะ break ทั้ง trend line แล้วก็กรอบผลักราคานะ เหมือนออเดอร์นี้เน็ตขวานจะมีปัญหานะคะเนี่ย ออเดอร์ก็ค้างอยู่แบบนี้นะคะ แต่เราก็ win มาได้นะ มาดูออเดอร์ที่ 2 นะคะ ออเดอร์นี้ขวานหาจังหวะ sell ค่ะ sell โซนแนวต้านนะ ตรงนี้ รอราคาย่อขึ้นไปนะคะ แต่ เข้าแล้วติดด้านล่างนะ อันนี้เป็นจุดเข้าที่เราคาดว่าเสียเปรียบนะ ขวานก็เลยขายทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็เสียหายแค่ครึ่งเดียวเนาะ ก็มาแก้ตัว ออเดอร์นี้นะ คาดว่าโซนนี้เป็นโซนที่เราน่าจะได้เปรียบแล้วนะคะ เมื่อกี้เราพลาดไปนะในแท่งก่อนหน้านะคะ อันนี้ต้องมาลุ้นนะ นี่นะคะ มีแรงซื้อดันราคานะ โห แล้วดีดแรงด้วยนะคะ นี่แรงซื้อดีดขึ้นไปแรงมากนะ ยังไงนะ ออเดอร์นี้ โอ้ แล้วก็แรงขายทุบลงมาจังหวะสุดท้ายนะคะ นี่ Sto ก็เริ่มจะปรับตัวลงแล้วนะคะ ออเดอร์นี้ก็ win มาได้อยู่ที่ 4,800 นะคะ มาดูออเดอร์ที่ 4 นะคะ ตรงนี้กวานต้อง รอแท่งนี้ปิดก่อนนะคะ ว่า เขาจะปิดตรงไหน ปิดใต้แนวได้ไหม หรือว่าสามารถยืนแนวได้นะคะ ถ้าปิดใต้แนว กวานจะเปิดออเดอร์ sell นะ ตรงนี้ โอเคนะคะ ขวาน sell บวกเวลาไป 2 นาทีนะ แล้วก็ดูตัว Sto เนี่ย เริ่มที่จะ ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ นี่บวกเวลา ราคาก็ไหลลงมาด้านล่างนะคะ คือหลักการบวกเวลาเนี่ย เราต้องมองหาเป้าของราคาก่อนนะคะ ว่าราคาเนี่ยจะวิ่งไปตรงไหนนะ ไปหาจุดที่มีความสำคัญนะคะ เขาก็จะไปทดสอบจุดนั้นนะ อันนี้เรามองเป้าของราคาหรือว่า target เนี่ยอยู่โซนด้านล่างเลยนะคะ ออเดอร์นี้ก็ win ใสๆเลยนะคะ จบที่ 6,120 บาทนะคะกำไรประมาณ 3,000 บาทนะหวานเทรดไป 4 ไม้นะคะ แล้วก็ cut ไปไม้หนึ่งนะ ก็ win มา 3 ไม้นะคะ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์การเข้าออเดอร์นะคะครูหวานขอประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนใหม่นิดนึงนะคะ เป็นคอร์สเรียน Advanced Price and Time Strategy นะคะ หากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Kru of Trading หรือแอดไลน์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ มาดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ ตรงนี้นี่ครูหวานตีเส้นลงมานะ สังเกตกราฟเนี่ยทำ high ทำ low ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โซนนี้เนี่ย เป็นโซนแนวรับนะแนวรับนะคะ สังเกตนี่นะเป็นแท่ง tweezer นะคะ เป็นแท่งคู่ที่ บ่งบอกชัดเจนนะว่าตรงนี้เนี่ยมีแรงซื้อเข้านะคะ แล้วก็ราคาขึ้นไปตรงนี้นี่ก็มีแรงซื้อดันให้เราเห็นนะคะเนี่ยราคาลงมาพยายามจะลงนะตรงนี้ลงแต่ลงไม่ได้นะคะเนี่ยมีการทิ้งไส้ให้เราเห็นนะคะเนี่ย แล้วก็ถ้าดูตัว stochastic เนี่ยอยู่ในโซนด้านล่างแล้วนะคะออเดอร์นี้ครูหวานบวกเวลาไป 2 นาทีนะคะนี่ buy โซนนี้นะปิดจบแล้วก็เรามองว่าถ้าเบรกตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่เขาจะปรับตัวเป็น up trend ชุดใหม่นั่นเองนะมาดูออเดอร์ที่ 2 กันบ้างค่ะ อันนี้เรา cut ไปนะ เพราะว่าเราพลาดเรื่องของจุดเข้านะ จริงๆหวานจะ sell โซนที่เป็นแนวต้านนะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ สังเกตแท่งเทียนเนี่ยทิ้งไส้มีแรงขายทุบนะคะ ตรงนี้ก็ทิ้งไส้ อันนี้ก็ปิดไม่ผ่านแนวนะ ที่เล็งไว้ก็คือโซนตรงนี้นะคะ แต่ว่ามาติดตรงนี้ขวัญยอม cut เราก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะ อันนี้ก็ยังดีนะคะ ถ้าเจอจังหวะแบบนี้เนี่ย ถ้าเราได้จุดเข้าที่เราเสียเปรียบเนี่ย เราไม่ต้องทนขาดทุนนะคะ cut ไปเลย เราจะเสียหายน้อยแล้วเราก็ไปแก้ตัวใหม่นะนี่ออเดอร์เมื่อกี้ถ้าเราเข้าในแนวเราจะได้บริเวณปลายไส้ตรงนี้นะ แต่เมื่อกี้เรามาติดด้านล่างใช่ไหม เราไหวตัวทันนะคะ แล้วเราก็มาแก้ตัวตรงนี้นะ นี่ sell ตรงนี้ก็ win มาได้นะคะออเดอร์นี้ แล้วก็ตัว Sto เนี่ยอยู่ในโซนด้านบนนะนี่พร้อมที่จะปรับตัวลงนั่นเองนะคะ ต่อมาออเดอร์ที่ 4 ค่ะ ตรงนี้ขึ้นมานี่ทิ้งไส้มีแรงขายทุบนะคะ กราฟขึ้นมาทิ้งไส้มีแรงขายทุบแรงเลยนะคะ แสดงว่าโซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะคะหวานก็เลยตีแนวไว้ชิดเนื้อชิดไส้นะนี่แท่งนี้เบรกขึ้นไปนะคะนี่ถ้าเขายืนได้นะยืนได้ มีโอกาสนะคะที่กราฟจะขึ้นไปต่อ จังหวะนี้เราจะเรียกว่าจังหวะการ retest คุณสามารถ หาจังหวะ buy โซนในแนว นี่ได้เหมือนกันนะคะ แท่งเทียนแท่งนี้ปิดใต้แนวนะ เป็นการ confirm ชัดเจนนะคะว่าราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวได้นะ ตรงนี้ครูหวานก็บวกเวลาไป 2 นาทีนะคะ นี่ออเดอร์ก็ไหลลงมาแบบนี้นั่นเอง การบวกเวลาเนี่ยที่ครูหวานสอนไปนะคะ เราต้องหาเป้าของราคาก่อน เราต้องรู้นะคะว่าเขามาติดแนวแล้วเขาจะวิ่งไปไหน กราฟเนี่ยจะวิ่งไปหาแนวที่มีความสำคัญมากกว่าเสมอนะคะ เนี่ยเราคาดการณ์ไว้แล้วนะคะว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาโซนด้านล่างนี้เลยนะครูหวานมองว่าเป็นเป้าของราคานั่นเองนะคะนี่มาดูตัว Sto นะคะ ตรงนี้เริ่มหักหัวลงแล้ว ก็สามารถใช้ตัว Sto เนี่ยช่วยในการ confirm การเข้าออเดอร์ได้เหมือนกันนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ครูหวานหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ แล้วก็มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อยากลองเทรดแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูครูหวานก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย